คนเจ้าพี่ตาก็มองน้องเจ้า จากเจ้าก็คอยปกป้องพ้องภัย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังคนมีเกียรติเชื่อ ตากลมเจ้าคงเหมือนดังคมมี สบตาเหมือนดังฟ้าเป็นรังเกินแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวโดนไล่ หวังกับเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ ของดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงน้องคงจะของน้องก่อน พี่จอนมันคนก่อนจะพลัดมา หนักเบาขอช่วยน้องยาวคุ้มค่า การดาที่นี้ขอมาอยู่ด้วย อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ ของดีน้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงน้องคงจะควงน้องก่อน พี่จอนมันคนจอกจัดพลัดมา หนักเบาขอช่วยน้องยาวคุ้มค่า การนาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
ก็จบกันไปในรอบนี้นะครับ
ขอบคุณครับ นะครับกับขออยู่ด้วยคนนะครับผมสายันสัญญานะครับ หนุ่มจอข้าว
<laughs> จอขาวใช่ไหม ก็ คนก็ร่วมสนุกมากมายครับก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับหวังว่าจะอยู่ด้วยกันยันเพลงสุดท้ายแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ ชาวบ้านแถวนี้ก็โอ้โหรักการเต้นมากๆเลย น้องๆนางๆก็สวย ฮะ ฝากประชาสัมพันธ์อีกแล้วนะครับก็ สำหรับ วันที่ 11 นะครับ บ้านไร่ภูมินะครับ ตำบลหนองกระเจ็ดนะครับก็พบกับนางรำนะครับ3คณะ3เวทีนะครับก็มีเพลินพิศวงจินดานะครับ
ครับ
สโนน้อยบ้านนาชวนชมนะครับกองเชียร์ก็เป็นกองเชียร์เพื่อนใหม่ของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
ส่วนสำหรับอีกหนึ่งงานนะครับก็เป็นงานเทศมหาชาตินะครับศาลาพ่อปู่บ้านละหารนะครับหมู่ 7 ถึงหมู่ 8 นะครับก็สามแยก ท่าศาลานะครับตำบลท่าเสนนะครับอำเภอบ้านราชจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันที่ 15 ธันวานะครับก็ นางรำนะครับ7คณะ7เวทีเช่นกันนะครับก็มีเพลินพิศวงจินดานะครับน้องโบ น้ำตาลหวานนะครับแม่สีไพรชวนชมชมพู่เมืองเพชรแล้วก็เล็กสีเพชรนะครับกองเชียร์ก็เป็นกองเชียร์เพื่อนใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ก็อยู่ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคืนนี้นะครับอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะครับก็ เราจะเลิกกันก็ 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็เล่นตอน
ครับ
ทุ่มครึ่งนะครับก็ทางเจ้าภาพก็ระบุมาอย่างนี้นะครับ
ครับวันนี้เราเล่นก่อนเวลานะครับ
ครับผม
ปกติก็เราก็จะเล่นประมาณ
2 ทุ่ม
20 นาฬิกานะครับ
ก็คือ 2 ทุ่มนั่นเอง
แล้วก็เลิกเที่ยงคืนนะครับ
ครับผมก็4 ชั่วโมงใช่ไหม4 ชั่วโมงเต็ม
แต่ว่านี่เราก็เล่น4 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเริ่มไวกว่านะครับก็ต้องเลิกไวกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เราไม่เอาเปรียบนะครับไม่เอาเปรียบ เราเป็นงานบริการนะครับเห็นทุกท่านมีความสุขทุกท่านยิ้มได้นะครับเราก็ภูมิใจแล้วนะครับภูมิใจแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
เราต้องได้ค่าตั๋วด้วยนะครับ
<laughs> เรื่องนี้สำคัญจริงๆใช่ไหม
สำคัญ สำคัญสำคัญนะครับเอาเป็นว่านะครับเรียบร้อยยังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่วงนี้ก็ย้อนยุคอีกสักรอบใช่ไหมครับ
เอาใจพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบการเต้นการรำนะครับโยกย้ายส่ายสะโพกมีนมส่ายนมมีตูดส่ายตูดนั่นเองนะครับ
โอ้โห ขอเพลงมาเยอะเลย
ครับ
ริมน้ำรีสอร์ทขอรำวง3เพลง
ครับ
เดี๋ยวเราจัดให้แล้วกันนะครับแล้วก็ จากคนดูแลบ้านเจ้าภาพนะครับก็ เมียเผลอเจอกัน
โอ้โห
ยังไงกันเนี่ยเมียเผลอเจอกันโอ้โหสงสัยผัวเจ้าชู้น่าดูแล้วก็โบรักสีดำ
ตามนั้นแหละ
แล้วก็เพื่อชีวิตมา1เพลงหลงวัดถ้าเราเพลงไหนเราจัดได้เราจัดให้แล้วกันนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าเพลงไหนจัดไม่ได้ก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ นะครับติดไว้นะครับไม่เกินสิ้นปีนี้นะครับพวกเราทำเพลงครบสมบูรณ์แบบนะครับผม
ไม่
ครับผม
นะครับเพราะพวกเรานะครับ
ถึงสิ้นปีแน่นอนเรายังบอกว่าไม่ถึงสิ้นปีแน่นอน
ครับไม่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ
เราทำกันบ้านกัน
ครับ
ไวกันเลยทีเดียวนะครับวันๆนี่มือเบสของเรานี่แกะเพลงวันละ70 เพลงนะ
โอ้โห
แกะมั่งขยุกมั่งแหลกเลย
แกะ70เพลงจำได้อยู่2เพลง
ประมาณนั้นนะ นี่ไปเอาเสื้อนางรำมาใส่เป็นไง
ก็สำหรับ ใครที่ชอบวงเพื่อนเพื่อนใหม่ของเราก็ติดต่อได้เลยที่ป๋าย่อมของเรานั่นเองโอ้
ครับ ไปย่อม นะครับเบอร์โทรนะครับ
ราคายังไงล่ะครับ